ผมนิก NICKY TUNER ครับ ก็อู่ชื่อ NICKY TUNER ครับ อยู่ตรงบางบัวทองไทรน้อยครับ ผมรับจบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างสายไฟท่อเสียอะไรเงี้ยครับเซตเทอร์โบอะไรเงี้ยครับ จุดเริ่มต้นก็จริงๆก็คือเป็นแต่งรถซิ่ง วิ่งหลังถนนนี้ครับพี่ แล้วก็จริงๆไม่ได้จะทำจริงจังครับ จริงๆก็คือทำเล่นเราชอบอะไรเงี้ยครับ จนมัน กลายมาเป็นอู่เองนะครับ ไม่ทันไม่ทันรู้ตัวเหมือนกัน
แล้วก็เรียนจบอะไรมาครับ ถึงมาเปิดอู่
เออผมเรียนปอตรีนะ เรียนครบแปดปีเลย แต่ยังไม่จบครับ <laughs> ครับ ก็ก็ถือว่าเป็นวุฒิมหกแล้วกันครับ
ไม่อะไรเรียนปอตรีเรียนทางด้านไหนครับ
ไม่ไม่ไม่ตรงสายนะพี่ก็เรียนผมเรียนไอทีตอนแรกผมเรียนพระจอมพระนครเหนือถาปัตย์ปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนมทุแปดปีเป็นเรียนไอทีครับทำไมถึงมาเปิดอู่ได้ ก็คือตอนนั้นอาจารย์ผมพูดชื่อพี่พี่มูจูเนอร์ครับ ก็เห็นเขาเปิดสอนจูนอะไรครับ ก็เลยไปเรียนจูน ทีนี้ก็ เรียนแล้วมันไม่รู้เรื่อง เราก็เลยขอเขาแบบว่าขออยู่ขออยู่ต่อขออยู่เป็นลูกน้องเงี้ยครับ ก็ก็อยู่กันไป อยู่ได้แค่ประมาณปีหนึ่งเลยพี่มูก็สอนทุกอย่างครับ จนจนจนเป็น คือตอนที่เราไปเรียนเนี่ยเราแค่มองแบบว่าเอ้ยมันคงเรียนแล้วมันคงง่ายมันคงแบบอะไรเงี้ยทั้งที่ผมไม่มีความรู้เรื่องรถเลยนะเครื่องก็ทำไม่เป็นอะไรนะแค่เป็นเด็กแต่งซิ่งครับ แต่ทีนี้ว่าพอเราไปเรียนปุ๊บเหมือนเราแค่รู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่รู้เรื่องแต่ว่าอยากจะรู้อ่ะ ก็เลยขอเขาขอเป็นลูกน้องเขาลูกมือเขาอะไรเงี้ยครับ ก็เลย ก็เลยเป็นหมดเลยครับพี่มูสอนหมด ผมเริ่มเล่นรถซิ่งอายุสิบเจ็ดถ้าจำไม่ผิดประมาณสิบเจ็ด สิบ สิบหก สิบเจ็ดมาเนี่ยครับ ก็ เซฟิโลครับ
รถคันแรกเป็นซีวิโร่
ครับ เอ สามหนึ่ง ครับ เครื่อง J สมัยนั้นมันจะ Racing Web อะครับ เว็บ Racing Web ก็เข้าไปซื้ออะไหล่อะไรเงี้ยครับ หาอะไหล่เครื่องหาอะไรก็ ก็ไปเจอไปซื้อของกันแล้วก็เจอกลุ่มพี่ๆเขาเขาก็ ชวนไปอยู่แก๊งอยู่อะไรก็กลายเป็น ก็กลายเป็นชอบรถไปเลยครับ ก็กลายเป็นลึกไปเลยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า
ก็ยาวเลยครับ
เริ่มจากแก๊งไหนครับ
ผมอยู่แก๊ง The Hut ครับ
อ่า
<laughs> ก็เป็นใน Racing Web เนี่ยมันจะมีชื่อชื่อชื่อทีมรถ ก็จะมีทีมนี้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นแก๊งอยู่ในจังหวัดนนท์ครับพี่เขาพาไป meeting ไปอะไรแล้วก็ยาวทั้ง ทีนี้ก็ เจ อาร์ บี อะไรก็ วางพังเละเทะไปหมดเลยพี่ก็โอ้โหสนามด้วยพี่ถนนอะไรก็ไปหมดแล้วครับ ตอนนั้นครับ ใช่ครับ ก็คือผมทำกับพี่มูเนี่ย คือตอนนั้นเราแค่ วายสายให้แก วายสายแล้วก็ขับรถแกเป็นคนจูน ก็ทำซ้ำๆอยู่เงี้ยครับ จน พี่มูเนี่ยเขาจะมีรุ่นพี่เขาที่ทำเครื่องกับเขาคือพี่บอล เขาก็จะ มาคอยทำเครื่อง ให้ลูกค้าที่ร้านพี่มูใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็เลยเป็นลูกมือพี่บอลต่อ ก็เลย ก็เลย ทำเครื่องเป็นบวกกับผมก็ระหว่างที่ผมเริ่มทำเครื่องเป็นปุ๊บด้วยความที่ผมอยากรู้อย่างเงี้ยผมก็ไปเรียนกับพี่น็อต เอ็น อาร์ บี ครับ ก็ไปเรียนมา อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาต่อยอดแล้วทีนี้ก็มาต่อยอดเรื่องสายไฟอีกตอนแรกเราแค่วายสายนะพี่ตอนหลังเราก็ อยากขึ้นสายไฟ stand เพราะแบบผมก็เหมือนเดิมอะพี่ผมอยากรู้อะ ก็มีพี่มูจะมีพี่บอลพี่บอยพี่มูสามคนพี่บอยเนี่ยสายไฟผมก็ได้สายไฟจากพี่บอยได้เครื่องจากพี่บอลได้จูจากพี่มูก็เลยได้หมดเลยอะไรเงี้ยครับคือตอนนั้นอ่ะงานมันโอเคแล้วครับผมก็เริ่มทำเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็งานถ้าผมจำไม่ผิดงานที่ร้านพี่มูมันก็จะเริ่มแบบ ไม่ได้เรียกแรกๆเยอะหลังๆก็ก็เริ่มแบบอยู่ตัวอะไรเงี้ยครับผมก็คุยกับแกว่าเฮ้ยผมอยากลองมาทำเองที่บ้านอะไรเงี้ยทำเล่นๆแกก็เอาเลยถ้าเกิดแบบทำได้อะไรเงี้ยแกไม่ได้ว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็อยู่ช่วยแกด้วยอะไรเงี้ยครับก็ลองทำดูสุดท้ายมันก็ มันก็โอเคครับจนจนทำที่บ้านอยู่ประมาณ สองสาม ปีครับแล้วก็มาอู่เนี้ยสี่ปีเท่ากับผมทำรถมาประมาณเจ็ดปีครับเป้าหมายก็อยากมีอู่ที่ครบเครื่องครับมี dyno มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายพี่ก็คิดไว้ประมาณนี้ <laughs> อยากมีให้มันครบครบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือน one stop อะพี่ service อุปสรรคก็จริงๆมันก็มีตลอดนะพี่มีตลอดตลอดที่ทำมาแต่แต่ก็ก็ผ่านมาได้ครับก็ถามว่าอุปสรรคอะพี่ก็ก็ท้อเหมือนกันนะพี่แต่ว่าเราก็วันวันนี้ถ้าผมทำไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็กลับไปนอนคิดอีกวันหนึ่งผมก็มาลุยต่อมันก็ผ่านไปได้พี่ ผลงานสร้างชื่อผมไปแข่งในในงานทั่วไปตลอดอะครับผมก็ยังไม่ไม่ได้แข่งในงานใหญ่นะแต่ว่าเราก็จะมีเครื่องเคแล้วกันครับ ในรุ่น street ที่เราแบบเราวิ่งมาตลอดใช้คำว่าตลอดเจ็ดปีผมแข่งในเครื่องเคมาตลอด แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายพี่
แล้วก็รถเต็มอู่
<laughs> ครับ
ความถนัดของเราฮะก็เป็นเครื่องเคเลยป่ะฮะ
ความถนัดของผมก็จริงๆก็เครื่องเคก็ก็ชอบที่สุดด้วยครับไม่รู้ผมคิดเองไหมนะแต่ผมว่าเขาคิดถึงเครื่องเคนะ <laughs> แล้วก็เรื่องจูนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้มีแข่งรายการไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆ จริงๆตอนนี้ผมยังไม่เห็นรายการไหนประกาศออกมาแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วนะพี่ก็เปิดหัวปีมาเนี่ยถ้ามันมีงานอะไรผมก็เล็งไว้ว่าก็คือผมไปไปร่วมทุกงานครับ ไปทุกงานแน่นอนแนวทางในการทำอู่ของผมครับ ผมก็ จริงๆผมก็ผมมั่นใจว่าผมก็ ตรงๆชัดเจนเงี้ยครับเราก็แจ้งลูกค้าตามตรงเลยว่ามันต้องมันต้องเท่านี้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ สำหรับอู่ผมก็คือผมจะไม่ จะบอกว่าไม่ตามใจลูกค้าก็ไม่เชิงแต่ก็คือเหมือนเรามีแนวทางของเราว่าเราจะทำแบบนี้เราก็อยากให้ลูกค้าทำใน step ที่เราแบบแนะนำมากกว่าครับ ใช่ประมาณนั้นงานอดิเรกผมเหรอก็คงจะเป็น เตะบอลครับ จริงๆรถในฝัน ผมฝันจะมีรถรถแข่งงานใหญ่พวกรถ รถโปรสักคันครับอยากมีรถแข่งในงานใหญ่เป็นรถโปร
ต้องเป็นเครื่องเค
ก็ต้องอย่างนั้นแหละพี่ เคเทอร์โบขับหน้าอะไรเงี้ยครับรถโปรสักคันหนึ่ง
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อครับ
ก็คงขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนี่แหละครับคำคมในการใช้ชีวิตไม่ว่า ผมทำอะไรผมก็คือเราโทษตัวเองก่อนโทษคนอื่นก็ Facebook ครับ Nicky Tuner ภาษาอังกฤษเลยครับศูนย์แปดหกครับสี่สี่แปด สามแปดสี่เก้า งาน drag งานรถโชว์อะไรเงี้ยครับก็จะไปหมดแต่คิดว่าถ้าเป็นไปตามที่คิดนะครับก็ปีนี้จะไป circuit ด้วยครับ
ขับเองเลยฮะ circuit
ก็ขับเองครับ
อ่า อ่ะพูดถึงนี้หน่อยโตต้าเดย์ที่เกิดอุบัติเหตุ เป็นยังไงบ้างครับวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง
อ๋อ มันมีปัญหาที่ตัวที่ในเกียร์ครับมันคันนั้นนะมันเป็นเต้ผ้าอะไรเงี้ยครับคือต้องบอกกันว่าคันนี้ผมผมไม่ได้ทำนะคือผมผมเป็นคนจูนกับเป็นคนขับหน้าที่เรามีแค่ตรงนั้นทีนี้ว่าเต้มันมีปัญหาครับผ้ามีปัญหาทีนี้มันทำให้ล้อมันจับไม่เท่ากัน ก็คือรถมันก็ไปตรงๆนะครับ แต่พอใส่เกียร์สี่เนี่ย มาบูทเต็มๆเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมันมันล้อหน้าซ้ายเนี่ยมันจับมากกว่าล้อล้อหน้าขวา ก็คือเลี้ยวขวาแล้วชนกำแพงเลย แล้วก็ผ่าผ่ามาดูก็เจอสาเหตุมันนะครับ
ครับ
มีปัญหาที่ตัวเต้
แล้ววันนั้นเราบาดเจ็บอะไรเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไรเลยพี่ก็เราก็ใส่อุปกรณ์ใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรครบครับแต่ก็ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกัน <laughs> จริงๆก็เข็มขัดกับหมวกกันน็อกอะครับสำคัญที่สุด ผมว่าเนี่ยผมก็ว่าผมก็จะซื้อฮานใส่แล้วใครจะว่าเรามันเวอร์วังเราก็ไม่เอาแล้วเรา เราปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าพี่เพราะว่าเวลาเวลาไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมันไม่ไม่รู้จริงๆครับมัน มันแค่มันควบคุมไม่ทันจริงครับใช่แล้วนี่ ถ้าเทียบแล้ว ของผมแค่รถเท่าไหร่วะคันนั้นห้าร้อยกว่าม้าวิ่งสิบสองสิบเอ็ด แล้วรถที่เร็วกว่านี้นะพี่อันนี้ยังรถแค่แบบเริ่มต้นนะ ใช่ครับ
ซึ่งปกติเราก็เป็นตัวขับอยู่แล้วขับหลายคัน
ผมผมผมก็ไม่ถึงกับขั้นตัวขับพี่แต่ก็ขับขับมาประจำผมขับผมก็ขับมาตั้งแต่เด็กแล้วครับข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 ับหลังมาก่อนด้วย ขับหลังแล้วก็มาขับขับขับหน้าตอนหลังเนี่ยครับขับมาตลอดก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ครับก็ครั้งแรกเลยแต่ปกติก็
มีครั้งนี้ อ่าฮะ
เราก็ห้าวๆนะพี่แล้วก็ไม่คาดเข็มขัดไม่ใส่หมวกดีว่างานแข่งเดี๋ยวนี้เขาบังคับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แล้วก็ โชคดีไป <laughs> ครับ
เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันอีกทีที่โตต้าเดย์
ไปแน่นอนพี่ทุกปี <laughs> ครับ
ครับผมเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ